Where Winds Meet เกม แอ็คชั่น RPG ท่องยุทธภพพร้อมเปิดให้เล่นฟรีบน Steam และ PS5 เกมที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานทาง Everstone Studio ผู้พัฒนาจึงเปิดให้เหล่าจอมยุทธได้โหลด Where Winds Meet ไปลองเล่นกันแบบฟรีๆ ไม่เสียเงินกันแล้วทั้งบน Steam และ PS5 Where Winds Meet เป็นเกมแนว แอ็คชั่น RPG ที่มีโลกเปิดสุดยิ่งใหญ่อ้างอิงจากตำนาน Wuxia ซึ่งตัวเกมจะมีฉากหลังอยู่ในช่วงสมัยศตวรรษที่ สิบ ยุคแห่งความวุ่นวายของประวัติศาสตร์จีน ในเกมนี้ผู้เล่นจะเป็นจอมยุทธหนุ่มที่มีความเก่งกาจด้านเพลงดาบออกสำรวจเพื่อค้นหาความจริงพร้อมไขปริศนาเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของตัวเขาเอง ผู้เล่นจะดำดิ่งสู่ยุคแห่งความวุ่นวายห้าราชวงศ์สิบอาณาจักรของจีนที่เต็มไปด้วยศึกสงครามทุกเส้นทางล้วนซ่อนความลับและการผจญภัยที่รอให้ค้นพบผูกมิตรกับชาวบ้านสร้างพันธมิตรและสลักชื่อของคุณไว้ในประวัติศาสตร์ในฐานะยอดวีรบุรุษแห่ง Wuxia เพื่อนๆที่สนใจสามารถเข้าไปโหลดเกม Where Winds Meet มาเล่นได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แวร์วินส์มีเกม ดอท คอม สแลช เพื่อนๆยังสามารถอ่านบทความ Where Winds Meet บี อี จี ไอ เอ็น เอ็น อี อาร์ เอส ไกด์ปูพื้นฐานสำหรับมือใหม่ก่อนลุยยุทธภพ ได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ออนไลน์ สเตชัน ดอท เน็ต สแลช พี ซี คอนโซล เกม สแลช เก้าเก้าสี่สองห้าเจ็ด อ้างอิงข้อมูลจาก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แวร์วินส์มีเกม ดอท คอม สแลช เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช สโตร์ ดอท ซิมพอล ดอท คอม สแลช แอป สแลช สามห้าหกสี่เจ็ดสี่ศูนย์ สแลช แวร์วินส์มี สแลช ติดตามข่าวเกม พี ซี คอนโซล เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ออนไลน์ สเตชัน ดอท เน็ต สแลช พี ซี คอนโซล เกม อื่นๆ ได้ที่ Online Station